สวัสดีครับพ่อ
อ่าสวัสดีครับ อ่ามาเบิ่งบักถั่วท่านเทพคือเคยออกเคยออกคลิปออกหยังมันมันเป็นเป็นแบบนี้แบบใดเห็นเดี๋ยวจะเบิ่งอีกต่อคือหมายความว่า มันท่านเทพอีหลีบ่ที่ออกไปแล้ว
ครับพ่อ
เออจะท่านเทพบ่ท่านเทพท่านก็มาเบิ่งว่า แต่ละข้อแต่ละช่อนี่ มันสิมีจักหน่วยจักช่อดอก ปกติบักถั่วบ้านเฮาปลูกจะได้แค่ช่อเดียวช่อจังซี่ บ่เกินช่อเดียว
อืม โอ
บัดทางนี้มันมีอยู่สาม้ช่อสองช่อสามช่อ
ครับ
นี่นะคือดกท่านเทพยังเป็นหมากตัวนี้ยังเป็นหมากยังมาทายไหมบัดนี้เว้ยเป็นเลี้ยงกันคือนี่มือย้อนหนึ่งตัว
ครับ ครับอี พี นี่เป็น อี พี หนึ่ง อี พี ที่แรกเลยครับพี่น้องผมได้มาอ่าถ่ายทำสวนของคุณพ่อเพิ่นมื้อนี้ครับ
อืม
อ่าโปรดติดตาม อี พี ที่สองครับพี่น้องผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกครับช่วงบักถั่วเพิ่นดกครับว่าจะดก อ่าสายาขันเทพบ่ครับบักถั่วของคุณพ่อเพิ่นครับ
บัดนี้เฮาก็ต้องเอาใจใส่นะว่าอย่าให้ขาดปุ๋ยขาดยา เฮาก็บ่แม่นว่าสิเน้นฉีดแต่ยาบ่แม่นว่าสิเน้นให้ปุ๋ย เฮาก็ต้องเบิ่งว่าอายุผลไม้ทุกอย่างอย่าสิให้มันเฉาให้มันเขียวตลอดใส่ปุ๋ยนี่ก็ใส่ปุ๋ย
โอ้ ครับ
ไปปกติอย่าใส่หลายใส่ หยอดไปเรื่อยๆ
ครับใส่หน่อยๆแต่ว่าใส่ดูๆ
เออ ใส่น้อยๆใส่ดุๆหญ้าก็อย่าให้มันเกิดมันสิกินปุ๋ยเฮาเบิด
ครับ โอ
อื้ม
ครับ
อีตอนปลูกที่แรกเขาก็ปลูกสิละเน็บๆๆๆๆไปโลดประมาณสิบเซนสิบห้าเซนบัดที่นี่มันใหญ่ขึ้นมาประมาณ ได้ใบหนึ่งสองใบเนี่ยเขาก็ เอาขี้งัวใส่ขี้งัวใส่เขาก็กวาดดินถม
อื
อันนี้คือชั้นที่สองชั้นที่สองนี่เป็นดิน
ม
เนี่ยนี่มันเป็นขี้ไก่ขี้ไก่แล้วพอมันต้นใหญ่พอสิออกดอกใส่ขี้ไก่
ครับ ครับพ่อ
ใส่ขี้ไก่แล้วมันพอเขาใส่แล้วก็จะเอาปุ๋ยโรยทีหลัง
โอ
แต่ว่าอีตอ้นขี้ควายเนี่ยเขาใส่ ขี้ควายโรยแล้วเขาปุ๋ยโรยจักหน่อยจะไปโรยหลายโรยเป็นน้ำยาอย่างเดียว
ครับ อืม
จะกวาดดินถม
กวดดินถม
อืมกวาดดินถมนี่
ครับ
การบำรุงปุ๋ยก็คือเขา ใส่ปุ๋ยสิบห้า สิบห้าไอ้ของท็อป แล้วก็อย่าสิขาดไนโตรเจน ไนโตรเจนคือพวกยูเรีย
ครับ
เออยูเรียนี่ยุบหนึ่งต่อปุ๋ยท็อปกำมือหนึ่ง
อ๋อครับพ่อ
เออเพราะว่าฮอดตอนนี้เฮาเฮาบ่ต้องไปนี่เฮาหว่านตัวนี้ไปเลย
ครับ
หว่านนี่มัน ก็ที่
หว่านใส่ร่องกลางเลยบ่ครับพ่อ
หว่านใส่ร่องกลางเลยพอใส่ร่องกลางมันเฮาให้น้ำมามันก็สิซึมออกสองข้าง
อืม ครับโอ้น้ำเพิ่นอยู่กลางนี่เพิ่นก็สิซึมออกสองข้างไปหาต้นบักถั่วเนาะพ่อเนาะ
ความชุ่มชื้นตลอด เออ ก็หว่านก็อย่าอย่าให้ขาดอาทิตย์อย่างอย่างช้าโอ้อย่างเร็ว อย่างช้าก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆ
ครับ
เออ บัดทีนี้ พอใส่ปุ๋ยตัวเนี้ยมันมันมันสิไปตลอดเฮาก็ใส่จั่งซั้นจนฮอดมื้อเป็นหน่วยเป็นหยังเฮาก็ฉีดเฮาก็เบิ่งเชื้อราเบิ่งหนอน บำรุงสิไปตลอดมันก็มันก็ดกไปจั่งซี้ตลอด
ครับพ่อ
รักษาให้ดีมันก็ดก
ครับ
มันสิดก เพราะว่าเราบ่ให้มันบ่ให้ป่วยน่ะว่าง่ายๆคือมันบ่ให้ป่วย
โอ้ครับ
เออมันมันก็สิออกมาสองช่อสามช่อแต่ละข้อแต่ละข้อบัดทีนี้
ครับ ครับพ่อ
ไอ้ตัวสำคัญที่สุดตัวเด่นที่สุดคืออย่าให้มันฝันกันเราต้องแยกยอด้
โอ เป็นแนวใดครับพ่อ
นี่ทุกเมื่อ
คันมันฟันกันเป็นแนวใดครับ
ทุกเมื่อนี่ ทุกเมื่อนี่ก็อย่าให้เพิ่นฝันนี่ก็ต้องแค่ออกจังซี่เออต้องเคลียร์
โอ้แนวนี้บ่ครับเพิ่นฝันแนวนี้บ่
เออฝันเขาต้องคายออกให้มันไปไผไปมัน
อื ม
บัดนี้ถ้ามันฟันเขาเป็นตาแบบนี้มันก็สิไปทับกันนี่มันก็สิไปทับกันนี่เห็นบ่
ครับผม ครับโอ้ มันสิมาทับตาดอกแนวนี้บ่ครับ
เห็นบ่ ทับแล้วก็เริ่มงอเห็นบ่นี่มันไปบ่ได้เด้นี่ก็ต้องมาสิมีเวลาใส่มาแกะมันก็คือมันก็เสียไปจังซี่
โอ้ ครับพ่อ อืม ครับผม
นี่แกะออกแล้วก็บ่เสียนี่ก็ได้ผลไปเลย
อ๋อ เราต้องแกะออกแนวนี้
บัดนี้ อืมบัดทีนี้เฮาบ่มีเวลาสิมาแกะเด้บัด
ครับพ่อ
เนี่ยพับพับสามพับสี่กันมับเข้าไปนี่มัน้ก็เสียไปจังซี่ล่ะ
โอ ผมก็เพิ่งรู้เดะครับพ่อว่ามีวิธีการเฮ็ดแนวนี้เนาะครับเนาะให้บักถั่วมันดก
อืม ให้ฟันกันบ่เกินสองเนี่ย
โอ้ฟันกัน
ฟันสาม ถ้าฟันสามจะเป็นปัญหาทุกอืย่างคือว่าทุกอย่างเมื่อที่สามเขามาแทรกมันจะมีปัญหาเกิดขึ้น
อ ม โอ้คันมือที่สามเขามาแทรกนี่มีปัญหาเลย
เออเมื่อที่สามมาแทรกมีปัญหาเลยหน่อย
ครับผม โอ
เขาต้องแยกออก
้ ครับ
อย่าให้เกินสอง
ครับ
ทุกสิ่งอย่างคนคือกัน
ครับ บ่ว่าแต่พืชเนาะครับพ่อเนาะ
มันเป็นเรื่องหยังก็สร้างเป็นเรื่องคนสองคนบ่มีคนอื่นบ่มาเกี่ยวเออมันมันมันคือกันหมดน่ะบ่ว่าตั้งแต่พืชผักพืช
<chuckles> ครับ บ่ว่าแต่พืชผักบ่ว่าแต่คนเราเนาะครับพ่อเนาะ
ต่างๆอืม คนเฮาคือกันสิผิดสิถูกก็คือกันน่ะให้ไปแค่สอง
ครับ ครับ
เออต้นไม้นี่คือกันปลูกหลายทีหลายมันก็อึดอัด
ครับพ่อ
เออเครือไม้คือกันเครือไม้ถ้ามันอึดหลายๆมันก็อึดอัดไปไปบ่ไปบ่ได้ไง
อืม โอ
คนต้องศึกษาต้องเรียน
้ที่แยกแยกนี่คือหมายถึงว่าแยกบ่ให้เพิ่นไปทับตาดอก
บ่ให้ทับตาดอกเนี่ยตัวสำคัญบ่แม่นว่าให้แยกออกนี้ให้เป็นจั่งซั้นซี้คือบ่ให้ทับตาดอกถ้าเราทับแต่ถ้ามันแกะถ้ามันแก่ออกไปแล้วสิทับก็บ่ผิดนี่ถ้ามันแก่มาแล้วนี่
ครับ อืม ครับ โอ้ ครับโอ้ คัน คันไอ้ตัวตาดอกเพิ่นออกยาวแล้ว
เออ
ครับ
ตัวสองขึ้นมาฝันบ่เป็นหยังตัวสามขึ้นมาฝันก็บ่เป็นหยัง
โอ้คือออก คือตัวนี้แม่นบ่ครับพ่อ เพิ่นออกมาตัวยาวยาวนี่คันมันออกมาแนวนี้แล้วบ่เป็นหยัง
เออออกมายาวๆนี่มัน บ่เป็นหยัง
อืม
อันสำคัญขึ้นมาเป็นคู่
โอ
ขึ้นมาเป็นคู่พร้อมกันเนี่ย
้ ครับ
ขึ้นมาคู่พร้อมกันสามสามยอดปุ๊บนี่
ครับ
มันจะบ่มีโอกาสหายใจได้เลยมันจะ
อื
มันจะปิดตามันนี่เห็นบ่มันหนีบกันเห็นบ่มันหนีบ
ม ครับ โอ้ มันทับแนวนี้เด้อครับพี่น้องเด้อคันมาทับแนวนี้
เออคือว่านี่ ถ้าทับนี่คือว่าทับนี่ยอดหนึ่งยอดสองขึ้นมามาทับอีกวันโอกาสของมันสิออกมาตรงไหนออกมาบ่ได้ก็งออย่างนี้ก็แล้วเลยที่บัด
ครับ โอ้ ก็งออยู่หั้นก็ได้แล้วเลย
เออแทนที่สิได้ตัวนี้สองตาสามตากลับมาได้ตาเดียวก็สิได้แต่ตัวนี้ที่บัด
ครับ อื ม
ตัวนี้ก็ได้กลายไปหายไปอีกเกือบสิบต้น
ครับ อันนี้คือเคล็ดลับง่ายง่ายเนาะครับพ่อเนาะ
อืมนี่ก็คือคืออยากให้ดกทันเทพก็คือต้อง
ครับผม
พยายามแยกออกถ้าแยกยอดออกได้ก็แจ๋วเลย
โอ้ ครับผม
เออบัดที่นี่การเฮ็ดจั่งใดสิแยกยอดได้ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้
โอ้ เฮ็ดไอ้
เออเฮ็ดอุโมงค์แบบนี้
เฮ็ดค้างบักถั่วเนาะครับพ่อเนาะ
เออถ้ามันมีอีกแบบสองแบบสองก็คือเราต้องเฮ็ดสูง
เฮ็ดสูง
เฮ็ดสูงสูงสูงนี่เราก็ต้องใส่ไม้ขึงหรือเชือกขึงก็ได้บัดทีนี้เราจั่งใส่ตาข่ายตัวนี้พาดข้างบน
โอ้ โอ้แบบ แบบเป็นหลังตัดเลยบ่ครับพ่อ
เออแบบหลังตัดเลย
โอ้ ตัวนี้เป็นแบบหลังโค้ง
เนี่ยเราแยกยอดทางนี้ได้
หลังโค้งเป็น เป็นอุโมงค์เป็นโดมเนาะครับเนาะแบบนี้
เออบัดทีนี้มันมันมันจะมีข้อเสียคือถ้าให้เป็นแบบเป็นโดมเทิงๆด้านรับหลังมันแอ่นลงมาทับหัวคือเก่า
โอ้
บัดแนวนี้มันบ่ได้ทับมันก็อยู่สิของมันเลย
ครับพ่อ
ถ้ามันแอ่นเกินเราก็มาใส่ไม้ค้ำมันคือจังซั่นคือมันน่ะ
อืมต้องใช้ไม้ค้ำอีก
มันใส่ไม้ค้ำ
ครับ
มันก็อยู่แค่นั้นเราก็เวลาปักเราก็ปักอีกทางโคนมันก็ปักพุ่นปลายมันก็เดใส่ตัวนี้
ครับพ่อ โอ้ ครับ
เอออยู่ข้างหน้ามี
อืม
ยามเช้าตื่นขึ้นมานี่ข้อยก็ต้องมาจังซี่ล่ะทุกมื้อทุกมื้อ
โอ้ ต้องมาจัดแม่นบ่ครับพ่อต้องมาจัดยอดเพิ่น
เออต้องมาจัดยอดทุกมื้อจังซี้ เออ ถ้าจัดยอดให้เบิ่งถ้าเพราะว่า
อื ม
คือคือจังซี่ถ้าถ้าเขาไปแก่ไปแล้วเราตามไปบ่มีหยังนี่มันออกมาจังซี่นี่มันตาม
ครับ โอ
มันบ่มีตัวทับเดี๋ยวมันจะได้เบิดนี่
้ ครับพ่อ
ก็คือจังเห็นถ่ายๆมามันมันมันทับกันน่ะมันเป็นปัญหาเกิด
ครับพ่อ ครับ
ตื่นขึ้นมาต้องแยกยอดทุกมื้อ
โอ้เป็นเคล็ดลับเลยครับพี่น้องเด้อ
เออ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นครับ
ถ้าถ้า ถ้าบ่แยกยอดเจ้าก็อยู่แค่นั้นน่ะก็ได้แค่ได้แค่เห็นนั่น
อืมก็ได้แค่นั้น
เออ
แต่ว่ามันก็บ่ดกแม่นบ่ครับพ่อ
เอ้ามันมันมันปิดตาไว้เด้มันเดี๋ยวใส่
อ๋อเพราะว่ามันปิดตาดอกมันเนาะครับเนาะ
เออปิดตาดอกมัน
อืม ง่ายๆครับพี่น้อง สูตรบักถั่วดก อ่า คุณพ่อไอ้เรียนรู้มาจากไสเนาะครับ สูตรนี้ครับ
อัน สูตรนี้ก็เรียนรู้มาด้วยตนเอง
โอ้ พ่อเพิ่นเรียนรู้จากตนเองครับ
อืมเพราะว่าเบิ่งแล้วพิจารณา
อืมศึกษาเรียนรู้ ครับ
พิจารณาเบิ่งเฮ็ดจั่งใดเนาะมันสิดกเฮ็ดจั่งใดมันสิได้หลาย้
โอ
ก็คือเรียนที่แรกก็เรียนเรียนจากไหนเรียนจากมันเป็นหยังจั่งบ่งามบาดก็เลยพยายามทุกสิ่งอย่างที่เรียนได้สอนได้ก็บอกคนไปนำว่าบ่ว่าแต่ข้าวบ่ว่าแต่หยังทุกสิ่งอย่างการใส่ปุ๋ยนี่
ครับพ่อ
ใส่อย่าใส่หลายใส่เรื่อยๆ
ครับ
เอออย่าให้ต้นไม้ป่วยอย่าให้ต้นข้าวเราป่วย
อืม
ทดสอบแล้วด้วยตนเองว่าข้าวอย่างนาข้าวเรานี่
ครับ
นาข้าวคือต้นไม้หยังก็ช่างพวกที่ว่าหว่านหลายๆอย่างนาข้าวนี่ข้าวสอบปุ๋ยหนึ่งสมมุติว่าเจ้าสิบไร่เจ้าเคยใส่สิบกระสอบใส่สิบกระสอบนี่ข้อยแนะนำให้เลยว่าถ้าเป็นนาให้เจ้าหว่านจักสี่เทื่อได้บ่
ครับพ่อ ครับ
สิบกระสอบแบ่งแบ่งส่วนส่ำเก่าแบ่งส่วนให้หว่านให้ได้ส่ำนั้น
ครับ
ภายในสิบกระสอบนั่นหว่านส่ำเก่าเจ้าใช้เวลาเนาะหว่านบ่อยๆอย่าหว่านหลาย
โอ้ แต่ว่าให้น้อยๆแต่ว่าให้ดู๋ๆ
ให้ดูๆ
ครับพ่อ
เออมันจะเป็นจั่งซั้นความอดทนต้องมันต้องต้องสู้ตรงนี้คันอยากได้หลาย
ครับพ่อ ครับ
เออถ้าเจ้าแยกยอดบ่ได้เจ้าก็บ่ได้ก็ได้แค่นั้นน่ะได้แค่ซุ
อืม
ภายนี้
ครับ
บัดทีนี้ถ้าเราแยกยอดมันก็แทงลงมาเองของมันย่อยเต็มในแล้วมื้อนี้
ครับ
ย่างผ่านไปนี่ตำแต่บักถั่วนั่นมึนหูมึนตาบ่ได้จนได้รอดเอาพุ่นลางเทื่อ
ครับพ่อ อ๋อ การแยกยอดนี่เรามี มีวิธีการเฮ็ดจั่งใดครับพ่อ เราแยกจั่งใดน้อครับ
แยกยอดเอาเอาจั่งซี้คือหนึ่งนี่นี่เขาสมบูรณ์เขาสมบูรณ์ก็สูงปานใดเขาก็มาแตกง่ายเห็นบ่เนี่ย
อืม บ่แตกอยู่พู้นอีก
สูงปานใดเขาก็แตกง่าออก
ครับ
นี่คือการมันสมบูรณ์
ครับ
ถ้ามันบ่สมบูรณ์คืออะไรบ่สมบูรณ์ก็ได้ก็ได้ขึ้นไปได้นี่นี่นี่
โอ้มันก็คือเครือนี่เนาะครับเนาะ
เออเครือนี่คือคือคือ
บ่แตกนำเขา
นี่เครือนี่เต็มร้อย
ครับ
เครือนี่ประมาณจักหกสิบไปเออหกสิบเปอร์เซ็นต์ปกติเขาจะบ่ค่อยแตกกิ่งคือจั่งซี้พอเขาแตกกิ่งมาเขาคือคือเขาเต็มร้อยเขาจะแตกกิ่งมานี่
ครับ ครับ โอ้
นี่
ครับ
นี่ก็แตกนี่ก็แตกมาฮอดผีก็แตกคือเก่า
ครับ
ฮอดทั้งผีก็แตกคือเก่าเด้บ่แม่นแตกธรรมดาฮอดืผีก็แตก
อ ม ครับพ่อ
แต่ตัวใดเครือเต็มร้อยแต่เครือบ่เต็มร้อยเขาก็จะมีเครือเดียวตลอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่พวกมันก็จะนำตามบัดทีนี้มันโอ้ยช่วงระยะเต็มที่มันจะแน่นเบิดซองจะบ่ซอดพุ่นน่ะ
ครับ
อืมแต่ว่าหมากมันคือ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 ปลูกปีแรกอันดับแรกปีแรกหน่วยมันจะไขว้กันจั่งซี้อะ
อืม
พาดกันจั่งซี้ไผไปไผเห็นมันจังว่า <coughs> พ่อใหญ่ผู้ละว่านั่น <coughs> ผู้พ่อใหญ่ว่านั่นเรามาเห็นที่แรกความยาวแต่กี้ปลูกเบิดแล้วว่าแต่สิเก็บเบิดพุ่นเป็นตันพุ่นเดะเราว่า
โอ
จักตันบ่ตันแล้วข้อยว่าก็เก็บจั่งซี้ล่ะขายคุมื้อแต่ว่า
้ ครับพ่อ
ตอนนั้นเก็บมื้อละเท่าใดวะ มื้อแรกได้ได้สองร้อยเท่าไหร่วะ
ไอ้คิดเป็นน้ำหนักเป็นกิโลบ่ครับพ่อ
บ่เป็นมัดตอนนั้นได้สองร้อย
โอ้ คิดเป็นมัด
สองร้อยสี่สิบมัด
สองร้อยสี่สิบมัด
สองร้อยสี่สิบมัดมัดละสี่ขีด
มัดละสี่ขีด
เออสองร้อยสี่สิบมัด
อ๋อ แต่พ่อขายมัดมัดละจั่งใดครับราคาเป็นเงิน
สี่สิบสองเด้ มัด มัดละสิบบาท
มัดละสิบบาท
เออมัดละสี่ขีดสองร้อยสี่สิบสี่มัด
อืม สองร้อยสี่สิบสี่มัดก็สิเป็นเงินอยู่สองพันกว่าบาทอยู่แม่นบ่ครับ
เออแต่พอถั่วอย่างเดียวนะ
ครับ
เออแตงต่างหากมานี่ก็มันก็สิลดลงมาลดลงมามันก็สิไปเพิ่มอีกช่วงระยะเก็บรอบที่สามคือมันเพิ่มเพิ่มแล้วมันสิหยุดหยุดจะเพิ่มจังซั่นนะมันหมายความว่ามัน้
โอ
มันเริ่มแตกง่าแตกกิ่งออกไป
ครับพ่อ อันที่เพิ่นขึ้นแนวนั่นคือ อั่น คือเราแยกยอดแม่นบ่ครับพ่อจั่งได้แนวนั้น มันจะได้ตลอดบ่ครับ
นี่บ่ให้เขาทับจังเป็นจังซี่ล้วนๆเนี่ยลองลองคิดดูสิเอาเอา
โอ้คือบ่ให้เรา เราบ่ให้มันทับกัน
เออบ่ให้ทับกันนี่ก็ช่อดอกนี่ก็ช่อดอกนี่ก็ช่อดอก
ครับ โอ
นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นนี่
้ ครับครับ
เออมัน
เราเราแยกแยกยอดออก
จริงๆ ถ้าเราแยกออกมันมันจะเป็นแบบนี้ไปเบิดนี่แยกออกช่อละสองสามบ่ให้ทับนี่ออกทีละ
อืม บ่ให้มันมาทับแม่นบ่ครับ โอ
ออกทีละสาม้ช่อ
ครับพ่อ
ถ้าเจ้าบ่แยกยอด
ครับ
นี่คือเราถ่ายมาแต่บ่ตัวแยกยอดมันมันฝันกันได้หลายมันก็สิบ่ได้หลายแต่มันก็ออกมันลงมาแหลมคือสิแตกดอกดอกมาแล้วก็ยังแตกกิ่งออกมานี่
ครับ
เขาจะนี่คืออาการสมบูรณ์
อืม เคล็ดลับเฮ็ดให้บักถั่วดกนี่ก็คือ
มันความสมบูรณ์คือให้ให้มันสมบูรณ์
ครับ คือแยกยอดออก บ่ให้มันทับ
อืม บางทั่วดกนี่จังได๋ก็ต้องแยกยอด
ตาดอกเพิ่นครับเนาะ
เออคือเฮาให้สมบูรณ์จังได๋ก็ต้องแยกยอดนี่เนี่ยปัญหาของมันนี่หาเรื่องไว้ใส่กันได้นี่
โอ้
นี่หาเรื่องสิไว้ใส่กันได้นี่
ครับพ่อ อื
เป็นปั้นได้แล้วบัดนี้ยามมื้อเช้ามาก็มาแหงนมาแคะมาหยังอยู่นี่ล่ะ
ม ครับ ครับ
มื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยมันปั้นเลยล่ะนี่เออปัญหาของมันถ้ามันได้งามเท่านี้เป็นปั้นได้แหละคนคนมาเห็นเขาว่าเฮ็ดจังไดคืองามเฮ็ดจังไดคืออันนี้แท้มันก็เอาแต่ใส่ซุมื้อบ่เฮ็ดหยังตื่นขึ้นมามานี่ต้องอย่างอย่างตื่นช้าก็ตีสี่
ครับพ่อ
ตื่นไวแหน่ก็ตีสามต้องลงมาเฮ็ด
ครับ เคล็ดลับง่ายง่ายเนาะครับพ่อเนาะ การเฮ็ดให้บักถั่วดก
ครับ
ก็คือแยกยอดเนาะครับเนาะ
หือ
บ่ให้เพิ่นไปทับตาดอกเพิ่น
เออคือคือบักถั่วให้มันดกก็คือต้องแยกยอด
ครับ
อย่าไปทับตามันทับตามันปิดตามันมันมุยหมาก
อืมคันมันไปติดตาดอกมันก็คือมัน
มันมุยหมากไปเลย
ครับ จะบ่มีหมากคือพ่อเลาว่าครับ
เฮ็ดให้มันสมบูรณ์
นี่ล่ะครับพี่น้อง เคล็ดลับง่ายง่ายครับ
<coughs> สังเกตบ่ว่าบักถั่วพันธุ์หยังคือกันถ้ามันบ่สมบูรณ์มันสิเครือเดียวกูด้อยกูด้อยมันสิบ่แตกเครือแตกกิ่งแตกแขนงจังซี่เด้
โอ้ ครับ
<coughs> โอ้ยคันคอเว้ยนี่มื้ออื่นสิแยกบ่นี่นี่ม่วนนี่มื้ออื่นสิแยกบ่แยกบ่ได้ไปแยกเป็นเรื่องเลยอันนี้ไม้ค้ำที่ค้ำทีหลังเพราะว่ามันจั่งใดล่ะเนี่ยคือสิมันก็หักกับเพเบิดเลยสามปีแล้วเนาะ
อืม ครับ
สองปีสามปีมันก็หักคือจั่งซี้มันก็สิรับรับได้แต่นี้อยู่แต่ตัวนี้มันรับบ่ได้ก็ต้องมาเสริม นี่จะให้เป็นแบบนี้ดีที่สุดนี่เป็นแบบนี้นี่
ครับพ่อ โอ
แยกออกแล้วมัน้มันห่างกันจังซี่นี่
แยกออกมาให้เบิ่ง
นี่มันอย่าให้ให้มันได้ห่างซ้ำนี่เออห่างกันได้ซ้ำนี่พอดี
ออกมาลักษณะแนวเนาะครับพ่อเนาะโอ้ ครับ แล้วก็เบิ่งแล้วก็งามเลยครับพ่อ คันเราแยกได้จั่งซี้เนาะ
อืมต้องแยกออก
ครับ
คือจังซี่ขอยแยกแยกว่าพี่ตัวนี้มันก็งอมงอมนี่ก็ต้องแยกว่าพี่
ตาดอกมันก็สิบ่มี
ผมมีแนวทับ
อ่า บ่มีแนวทับเพิ่น